เมนูอ้ายรีค่ะ ยามตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปิ้งซี่โครงนี่แหละค่ะ ซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงอ่อนนะคะเนาะ ที่แรกว่าจะทอดแล้วค่ะ มันอยากกินปิ้งบ้างเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ ตำกินกับหมากแตงเนาะค่ะ เป็นตาคักอยู่เด้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะเนาะ ครึ้มๆเด้ค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ฟ้าครึ้ม ฝนตกตั้งเมื่อคืนนี่ เที่ยวตก เที่ยวหยุด เที่ยวตก เที่ยวหยุดเนาะค่ะเนาะ พายุเข้าเบิ่งทรงเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพดีๆเด้อค่ะ สมเอื้อยสมอ้ายเนาะค่ะเนาะ บ้านผู้ใดอยู่ที่ลุ่มเนาะค่ะเนาะ ก็ระวังน้ำดีๆเนาะค่ะเนาะ เห็นน้ำไหลในติ๊กต็อกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นออกข่าวในติ๊กต็อกเนาะค่ะเนาะ โอ้ ชัยภูมินี่ท่วมหลายเด้อค่ะเนาะ ท่วมในเมืองพร้อมเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ สำหรับพื้นที่แบบว่าต่ำๆเนี่ยยังหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นห่วงนะคะเนาะ พายุอันนี้ก็มาเป็นช่วงๆเนาะค่ะเนาะ ตกแต่ละที โอ้ ท่วมนู่นท่วมนี่ท่วมนาเนาะค่ะเนาะ ทางอ้ายรีก็ตกค่ะ ตกแบบว่า ตกหมดคืนค่ะ เที่ยวหยุดเที่ยวตก เที่ยวหยุดเที่ยวตก มื้อนี้ก็ช่วงสายๆก็นี่แหละค่ะ ครึ้มๆ ฟ้าครึ้มๆเนาะค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ เจอกับอ้ายรีอีกแล้วเนาะค่ะ ช่องอ้ายรี คนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮาค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะค่ะเนาะ พายุเข้าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มาค่ะพี่น้อง ยาวนำอ้ายรีค่ะ แซ่บๆนำกัน ไปไสบ่ได้ค่ะ พายุน่าจะพายุเข้าแล้วค่ะ ครึ้มตึ้มๆอยู่เนาะค่ะเนาะ เมนูเฮานี่แหละค่ะ อ้ายรีย่างนะคะ ย่างหรือปิ้งเนาะค่ะเนาะ ต้มผักพร้อม ขาดบ่ได้คือต้มผักแหละค่ะ อ้ายรีมักกินโพดเนาะค่ะ ส้มก็ขาดบ่ได้คือกัน มาค่ะพี่น้อง ยาวนำอ้ายรีค่ะบัดนี้ ตำแตง กินกับข้าวเจ้า ต้มกะหล่ำ กะหล่ำปลีค่ะ คักและหอม มีทอดไข่พร้อมเนี่ย ใหม่บน เอาไหม มักที่สุดคือนี่แหละค่ะ กะหล่ำ ผัดดูค่ะ หอม ผักชีฝรั่ง ผักตังค่ะ ปลูกเอง แตงบนดอยอ่ะ หวานเนาะ
หวานอยู่หวานอยู่
หวานค่ะ แตงบนดอย แซ่บ จืดไหม หมู
มันไม่เค็มเลย
หมักแบบบ้านๆ นุ่มค่ะ เนื้อใหม่ๆ ซี่โครงใหม่ๆ กินดูดิ อร่อยนะ เป็นไง ไม่เค็มมากนะ
พอดีเลย
เนื้อสุกพอดีอ่ะ พอดีลุ่ย มาเด้อค่ะพี่น้อง ยาวนำมาดีค่ะ นะคะ สุก กินของมันแล้วก็กินผักไปพร้อมค่ะ มันสิดับน้ำมัน ไขมันบ่ไหล มันสิอ้วนเร็วเนาะค่ะเนาะ บ่กินผัก มาค่ะพี่น้อง ยาว บ่ได้ตำเผ็ดค่ะ ใส่ประมาณสักสี่ลูก หมากพริกบ้านเฮาแหละค่ะ พริกขี้หนู หมากพริกสวน พริกสวนไฮ่ ไฮ่สวน มาค่ะพี่น้อง ยาว บ่ได้ตำเผ็ดค่ะ ใส่ประมาณสักสี่ลูก หมากพริกบ้านเฮาแหละค่ะ พริกขี้หนู หมากพริกสวน พริกสวนไฮ่ ไฮ่สวน คักอยู่เด้อค่ะ บักแตงมันบ่แฮมคืนค่ะ มันเลยหวาน ส่วนมากเราไปซื้อตามตลาดเพิ่นจั่งซี้มันก็ บางร้านก็สดเนาะค่ะเนาะ มาแบบขนส่งเขามาส่งทัน เตรียมมาจากสวน บางร้านมันก็แก่แล้วมันก็บ่แซ่บ ควันเยอะเนาะ จุดอะไรหรือเปล่า อาหารภาคเหนือมันก็แซ่บค่ะ แต่เราเป็นคนอีสานเนาะค่ะเนาะ กินแบบอาหารเหนือบ่อยๆจั่งซี้ก็มันรู้สึกว่ามันบ่อิ่มนะคะ มันบ่อิ่มท้องอะนะ มันบ่แซ่บ บ่แซ่บท้อง บ่แซ่บปากเราเนาะค่ะเนาะ ก็เหมือนคนเหนือไปกินแต่ของอาหารอีสาน <laughs> บ่ลำ บ่ลำ <laughs> มันบ่อิ่ม บ่แล้วมันบ่แซ่บค่ะ อาหารเหนือแซ่บ แต่ว่าเฮากินแล้วมันบ่มีแฮงนะเนาะ บ่แม่นอาหารเฮาที่เฮาเคยกินมา ขาดไม่ได้คือนี่แหละค่ะ ตำส้มนี่แหละ แกงคนรอแล้วครับเนี่ย ค่ะ ลีกะขอบคุณเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ซุมเอื้อยซุมอ้ายที่เขามาให้กำลังใจอาลีเนาะค่ะเนาะ เรื่อยๆ เนาะค่ะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่มากดติดตามช่องอาลีเนาะค่ะเนาะ อาลีก็ขอบคุณน้ำใจหลายๆ เนาะค่ะเนาะ อาลีก็จบคลิปนี้เนาะค่ะ ไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ อาจจะมีหลากหลายเนาะค่ะ อาลีลงคลิปเนาะค่ะเนาะ แบบบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เลิศหรูอีหยังเนาะค่ะ แต่ก็พยายามจะทำแบบว่าให้สุดฝีมือเนาะค่ะเนาะ บ้านๆ เนาะค่ะเนาะ อาลีจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ